เมื่อเช้าก็ได้มีโอกาสคุยกับท่านผู้ใหญ่หลายคนเลย สิบกว่าคนเลยนะครับสิบกว่าคนเลยนะครับทั้งอดีตรองนายกรัฐมนตรี อดีตท่านรัฐมนตรี แล้วก็นั่งคุยกับท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ หลายท่านนะครับ ก็คุยกันเรื่องปัญหาบ้านเมืองเนี่ยนะฮะว่ามันจะหาทางออกอย่างไรดีนะครับ มันยังไม่มีทางออก ตอนนี้ท่านนายกทักษิณรอดคดีหนึ่งหนึ่งสองแล้ววันที่ยี่สิบเก้า เป็นคดีท่านนายกอุ๊งอิ๊งถ้าท่านนายกอุ๊งอิ๊งรอด มันก็ยังคุยกับกัมพูชาไม่รู้เรื่อง นะครับ ส่วนคดีวันที่เก้าผมก็มองว่าท่านนายกทักษิณรอดแต่เจ้าหน้าที่หมอเหมอผู้บัญชาการเรือนจำอธิบดีกรมราชทัณฑ์อาจจะถูกดำเนินคดีนะครับ สมมุติว่าเหตุการณ์มันออกมาอย่างนี้ แล้วฮุนเซนมันจะยอมคุยกับรัฐบาลนี้เหรอเพราะว่ามันคอนฟ lict มันทะเลาะกัน กับ ท่านนายกทักษิณกับท่านนายกอุ๊งอิ๊งไปแล้ว มันก็คุยกันลำบากความไว้วางใจของพี่น้องประชาชนที่มีต่อทางรัฐบาลก็น้อย ผมก็เลยขอร้องกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับ บอกท่านครับผมขอความกรุณาท่านนะครับ จะโกรธจะแค้นจะเคืองจะน้อยใจอะไรก็ช่าง ขอความกรุณาท่านกลับมารับตำแหน่ง รัฐมนตรีกลาโหม หรือรองนายกความมั่นคง แล้วมันจะทำให้สถานการณ์ดีขึ้น เพราะว่าตลอดเวลาที่ท่านปฏิบัติภารกิจมากัมพูชาไม่เคยมีปัญหากับเราด้วยความสนิทสนมความไว้เนื้อเชื่อใจและท่านไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนกับกัมพูชานะครับ ให้เห็นแก่ชาติบ้านเมืองเถอะครับ เดี๋ยวเราก็แก่เดี๋ยวเราก็เสียชีวิตไปนะครับ คลี่คลายปัญหาตรงนี้ก่อนระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับ จะฟาดกันให้พับถึงกับยึดกัมพูชาเลยก็เอา หรือจะคุยกันเพื่อให้มันดีกันเหมือนเดิมก็เอา เสร็จภารกิจตรงนี้ท่านก็ลาออกด้วยความสง่างามก็ได้ครับถือว่ามาปฏิบัติภารกิจเพื่อประเทศชาตินะครับ ผมก็ คิดว่าท่านคงคิดนะครับด้วยความเป็นห่วงบ้านเป็นห่วงเมืองนะครับ เพราะตอนนี้ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมันว่างอยู่นะครับ และท่านนายกทักษิณก็อยากหาคนมาช่วยคลี่คลายปัญหาตรงนี้ ถ้าไม่งั้นมันติดหล่ม มันไปไม่ได้คนพอไม่ไว้วางใจกันมันมองหน้ากันมันก็ไม่ไว้วางใจกันแล้วครับนะครับแต่ถ้าท่านไว้วางใจ กันแล้วเนี่ยมันก็จะคุยง่ายนะครับผมเองปกติไม่อยากยุ่งเรื่องการเมืองแม้แต่ใครจะมาตั้งให้ผมเป็นตำแหน่งอะไรผมก็ไม่รับไม่ใช่ว่าอวดดื้อถือดีนะครับ เพราะผมตั้งปณิธานเข้าไว้แล้วว่าไม่เล่นการเมืองนะครับ และจะไม่ยุ่งเกี่ยวเรื่องการเมืองนะครับ จะไม่มาด่านักการเมืองท่านไหนนะครับ พรรคไหนท่านไหนนี่ผมไม่ด่างั้นแหละครับ เราคาดการ ดุลพินิจของศาลไม่ไม่ถูกแล้วครับผมคาดการไม่ถูกนะครับต่างคนต่างความคิดต่างคนต่าง มีอิสระในตัวเององค์กรที่ถือว่าบริสุทธิ์ที่สุดเวลานี้คือองค์กรศาลสถิตยุติธรรมนะครับ ศาลท่านจะใช้ดุลพินิจนะครับใช้ดุลพินิจ ถ้าศาลใช้ดุลพินิจเรื่องเจตนา ตามมาตราห้าเก้าวรรคสองนะครับ ก็อาจจะรอดแต่ถ้าศาลพิจารณา ตามตัวบทกฎหมายเป๊ะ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 แล้วยึดถือหลักนิติศาสตร์เป๊ะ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 ไปเลยอย่างนี้ก็อาจจะลำบากนะครับอาจจะลำบากนะครับมัน ผมอยากให้บ้านเมืองมันเดินไปได้เท่านั้นแหละครับไม่อยากให้ต้องมาหวาดระแวงกันอะไรกันนะครับ ผมไม่ใช่กระสันจะทำสงครามไม่ใช่ไปยุให้ทหารทำสงครามนะครับ ทำสงครามกันมันมีแต่เจ็บกับเจ็บเขาเจ็บมากกว่าเราเจ็บน้อยแต่เราก็สูญเสียพี่น้องประชาชนเขาอยู่ของเขาหากินก็ลำบากข้าวยากหมากแพงนะครับข้าวยากหมากแพงพืชผลทางการเกษตรก็ราคาตกต่ำแถมเขาต้องมาเสียชีวิตเขาต้องมาบาดเจ็บล้มตาย มันคุ้มกันเหรอ ไม่คุ้มกันครับณเวลานี้เราได้เปรียบอยู่แล้วนะครับเรายึดแถวช่องอานมาบ้านเรือนที่ทหารเขมรยึดเขาไว้ มานมนานเป็นสิบยี่สิบปีแล้วนะครับ จนมาสร้างบ้านเรือนอยู่ถาวรแล้วใหญ่โตหลังใหญ่โตแต่ณเวลานี้เรายึดเป็น ดินแดนไทยแล้วตามมาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่นตามแผนที่เราล้อมรั้วลวดหนามแล้ว ไอ้ตรงจุดนั้นจะแก้ไขอย่างไร ถ้าจะแก้ไข ถ้า ไอ้คนไทยนั้นไอ้คนเขมรมีเมียเป็นคนไทยก็ต้องให้คนไทยมาขอทะเบียนบ้าน ขอทะเบียนบ้านแล้วมันจะทำยังไงพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่เขตอุทยานแห่งชาติภูจองนายอยอันนี้ต้องระดับบริหารไปคุยกันครับว่าจะทุบทิ้งให้ราบเป็นหน้ากลองไปเลย หรือจะตั้งเป็นหมู่บ้านป้องกันตนเองชายแดนเลขทะเบียนบ้าน เป็นของคนไทยเขมร มึงก็ขายให้คนไทยไป เพราะเขายึดมาแล้วมันไปเป็นดินแดนเขมรไม่ได้แล้วนะครับจะขายถูกขายแพงสร้างมาเท่าไหร่ขายเท่าไหร่ก็ขายไปคนไทยซื้อมาก็ไปขอทะเบียนบ้านนะครับแต่คนที่จะไปอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูจองนายอยแล้วพื้นที่ติดแนวชายแดนแถวช่องอันมาก็ตั้งเป็นหมู่บ้านปชดหมู่บ้านป้องกันตนเองชายแดนอย่างนี้ก็แก้ไขปัญหาได้ถือว่าบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นนะครับเขมรก็ยังมีเงินได้เงินจากการขายบ้านของตัวเองที่ถูกยึดมาแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งมึงก็ไปสร้างในเขตคุณในเขตพื้นที่กัมพูชาด้านในโน้นนะฮะยังมีเงินไม่นั้นโดนยึดไปฟรีๆเลยนะครับ คือคนที่จะมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมหรือรองนายกความมั่นคงเนี่ย จะต้องได้ความเคารพศรัทธาจากทหาร ทั้งสามเหล่าทัพคือบกเรืออากาศผบ.สูงสุดนะครับ ต้องเอาผู้บังคับบัญชาอดีตผู้บังคับบัญชาที่ ที่ทหารเขาเคารพนับถือ การไปพูดคุยในกลุ่มทหาร มันก็จะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน พลเอกณัฐพลนี่ก็ใช้ได้แล้วครับถือว่าเป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหมเป็นอดีตทหารเก่านะครับ แต่อำนาจมันยังไม่เด็ดขาดอำนาจท่านยังไม่เด็ดขาดนะครับ หนึ่งมันต้องคุยกับนายกทักษิณรู้เรื่องสองต้องคุยกับฮุนเซนรู้เรื่อง สามต้องคุยกับฝ่ายทหารรู้เรื่องมันถึงจะเริ่มไปเจรจากับกัมพูชาได้กับเขมรได้นะครับ ผมอยากให้มันคลี่คลายครับผมอยากให้มันคลี่คลายนะครับ ถ้ามันคุยกันไม่รู้เรื่องมันก็ปะทะกันไปเลยนะครับเอาให้เด็ดขาดไปเลยให้แพ้ราบคาบกองไปเลยนะครับ ต้องมีความเด็ดขาดครับต้องมีความเด็ดขาดฮะจริงๆครับต้องมีความเด็ดขาดแล้วผมก็เสียดายนะ ที่ทหาร บี เอส คิว สามคนลุกล้ำเข้ามาวางกับลูกแตกในประเทศไทย และข่าวกองทัพภาคที่สองแถลงมาว่าได้ ใช้สิทธิ์ในการป้องกันตัวใช้ข้าวหลามยิงขู่ไป นะครับยิงขู่ไปเพื่อขับไล่จนกระทั่งมันวิ่งหนีแหม่ท่านไม่น่ายิงขู่ครับ น่าจะฟัดพับอยู่ตรงนั้นแล้วก็ตุยอยู่ตรงนั้นเลยและเราก็บอกว่าเป็นคนร้าย เข้ามาลุกลานอธิปไตยไทยเข้ามาวางกับลูกแตก นะครับเราจะเข้าทำการจับกลุ่มแล้วมันขัดขืนต่อสู้เอาตรงนั้นเลยนะครับเอาตรงนั้นเลยนะครับเหตุการณ์มันอยู่ในป่าในเขาไม่มีใครเห็นนอกจากทหารฝ่ายโน้นกับทหารฝ่ายเราเห็นนะฮะ เข้ามายิงเลยครับเข้ามายิงเลยนะครับเขตประเทศไทยมึงเข้ามานะครับ ถ้ายกมือยอมแพ้เข้ามาอย่างนี้ก็คุยกันนะครับแต่เข้ามาแต่งเครื่องแบบทหารแล้วก็เอาลูกแตกมาลอบวางนี่ ต้องยิงเลยครับต้องเอาให้ตุยครับท่านแม่ทัพครับต้องเอาให้ตุยเลยสั่งทหารว่าเข้ามายิงเลยนะครับมันจะยิงตอบโต้มาเปิดศึกสงครามก็เอาสิจะได้ฟาดกันอีกเที่ยวนึงนะครับเอาให้แพ้ชนะไปเลยนะครับต้องมีความเด็ดขาด ไม่นั้นเราเผลอกลางคืนเราหลับมันก็ย่องย่องย่องมาฝังเดี๋ยวเราก็โดนกับลูกแตกขาขาดไปอีกแล้วก็มาเสียใจกันอีกนะครับเราไม่ได้กระสันความรุนแรงแต่ความเด็ดขาดต้องมีครับความเด็ดขาดต้องมี ทำไมเขมรมันไม่กล้าข้ามไปประเทศลาวกับเวียดนามบ้างเล่าข้ามไปลาวยิงข้ามไปเวียดนามยิง นะครับ ในสถานการณ์อย่างนี้ท่านต้องเด็ดขาดครับเขมรอ่อนเปรี้ยเพลียแรง อาวุธ กระสุนปืนใหญ่ ในคลังมันก็เหลือน้อยหรือไม่มี สองจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดเหลืออีกกี่ลูกก็ไม่รู้เหลืออีกกี่คันก็ไม่รู้ พี เอฟ แอล ศูนย์สาม ที่เหลืออีกห้าคัน รวมประมาณห้าสิบลูกจีนไม่ให้รหัสมันก็ใช้ไม่ได้หรือถ้ามึง สะเบอะสะบะกดรหัส ยิงใส่ประเทศไทยก็ต้องบอมให้เด็ดขาด ที่ผมเป็นห่วงคือกองทัพโดรน เมื่อเช้าก็พูดถึงกองทัพโดรน นะครับ ถ้าเขมรใช้กองทัพโดรนบินมาเลย สามสี่ พันลำเลยนะครับมาหย่อนลูกแตกใส่บ้านเรือนประชาชนใส่หน่วยที่ตั้งทหารจะหยุดโดรนได้จะต้องบอมบ้านฮุนเซนครับ ต้องบอมเลยฟืดเข้าไปสิบนาทีสิบห้านาทีครึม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 ลงบ้านฮุนเซนให้หนักอีกชุดหนึ่งก็ต้องบอมคนปล่อยโดรนต้องบอมคนปล่อยโดรนจะไปโดนพี่น้องประชาชนชาวกัมพูชาเพราะมันอาจจะแฝงอยู่ในบ้านเรือนประชาชนก็ต้องยอมในเมื่อคุณบังคับโดรนเข้ามาในเขตประเทศไทยแล้วมาหย่อนลูกแตกใส่ประชาชนคนไทยมันก็ต้องจัดการให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยนะครับต้องจัดการให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดก็ฝากทหารไว้ด้วยครับเชื่อว่าแม่ทัพภาคที่สองกับผู้บัญชาการทหารอากาศที่ กำลังจะเกษียณเหลืออีกสามสิบกว่าวันเนี่ย มีความเด็ดขาดพอผู้บัญชาการทหารบกมีความเด็ดขาดพอนะครับ <coughs> ทำไปเลยครับ ต้องให้เด็ดขาดเฉียบขาด เรื่องอื่นเดี๋ยวกระทรวงการต่างประเทศกับรัฐบาลเขาไปคุยเอา ไปคุยกันเอานะครับเราไม่รังแกก่อนแต่ถ้ามันมาก็ต้องฟาดแรงๆเลยครับผมก็ขออนุญาตกราบเรียนแนะนำอย่างนี้แหละครับนะฮะถ้ามันโจมตีเป้าหมายพลเรือนต้องฟาดบอลเลย กองทัพภาคที่หนึ่งรับผิดชอบปอยเป็ด ปืนใหญ่ หรือกองทัพอากาศต้องบอมเลยครับต้องบอมเลยนะครับบอมเลย แล้วก็บอกว่าที่ตั้งบ่อนนะเป็นจุดเป็นจุดที่คนบังคับโดรน บินเข้ามาทิ้งลูกแตกในเขตไทยเราต้องการทำลายจุดที่ตั้งโดรน จุดบังคับโดรนก็บอมเลยครับ ถือโอกาสบอมแม่ให้ลาบไปให้หมดเลยนะครับจะเป็นของใครก็ช่างนะครับ ฮุนเซนจะได้คิด ว่าจะเปิดเกมกับไทยไหม นะครับ นะครับต้องต้องคิดครับว่าจะเปิดเกมกับไทยไหม ทำไมจะบอมจริงไม่ได้ล่ะนะครับหนึ่งไอ้คนสั่งมันอยู่ที่ฮุนเซนฮุนมาเน็ต แล้วมันสั่งกองทัพโดรนมาบุก ถ้าท่านไม่ไปบอมอย่างนี้อย่างที่ผมเรียนให้ทราบเนี่ย ท่านจะปล่อยให้มันสั่งให้ทหารบาบังคับโดรนสี่พันลำหมื่นลำมาทิ้งลูกแตกใส่ชาวบ้านเราเหรอ และโดรนมันเป็นโดรนทันสมัยนะมันได้จากจีนมามันไม่ใช่โดรนลาซาด้านะครับที่จะบินได้เตี้ยๆต่ำๆนะครับ มันมีศักยภาพสูงเหมือนเครื่องบินรบเราเลยอะนะครับมันจะมาสู้กับเครื่องบินรบเราอะมันก็ต้องจัดการคนสั่งครับพรึบเข้าไปให้เงียบก่อน นะครับแล้วก็จัดการให้คนปล่อยโดรนนะฮะถ้าไม่งั้นเนี่ยแม่นอพยพอยู่ศูนย์อพยพก็ไม่พอแล้วครับที่อยู่ใกล้ๆอ่ะต้องออกมาไกลๆเลยนะครับต้องออกมาถึงโคราชนี่เลยนะฮะให้พ้นรัศมีโดรนนะ อันนี้ทางรัฐบาลกระทรวงมหาดไทยก็ต้องเตรียมพร้อมด้วยนะครับ ไอ้ศูนย์อพยพเก่าอาจจะใช้ไม่ได้อยู่ในรัศมีที่ที่มันเอาโดรนมาบินถึงเนี่ย ก็ต้องตั้งศูนย์อพยพใหม่สำรองเข้าไว้ในจุดที่ ถามทหารว่าโดรนของเขมรมันไม่สามารถบินเข้ามาได้ ถึงไหนก็เอาเขามาปลอดภัยครับอาจจะขับรถไกลมาอีก ชั่วโมงหนึ่งนะครับอาจจะมาเข้าเขตพื้นที่โคราชต้องดูฮะแต่ว่าที่ผมกราบเรียนนะให้เตรียมการไว้เลยหากชาวบ้านต้องมีการอพยพนะ ไม่ต้องไปวุ่นวายให้เหล่ากาชาดจังหวัดจัดหาข้าวกล่องแล้วครับแจกเป็นเงินสดเขาเลยครับท่านภูมิธรรมครับแจกเป็นเงินสดเข้าไปเลยครับผู้ใหญ่สามร้อยเด็กร้อยหนึ่ง และไม่ต้องจัดการเดี๋ยวเขาไอ้ผู้อพยพเนี่ยก็เตรียมข้าวของเครื่องแกงไปนะครับปั่นจักรยานไปตลาดสดซื้อมาทำขายกันนะครับ ชาวบ้านแถวนั้นก็เอาของไปขายนะครับรถพุ่มพวงก็ไปขายเศรษฐกิจหมุนเวียนด้วยนะครับเศรษฐกิจหมุนเวียนด้วย